แพมมี่ นางเอก700 ล้านเผยสาเหตุไม่ได้รำแก้บนก่อนเกิดเรื่องอัศจรรย์ เรียกได้ว่าเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา ต้องเต ผู้กำกับภาพยนตร์สัปเหร่อ นั้นได้แต่งหญิงในชุดไทยเพื่อมารำแก้บนที่อีหลีน่าคาเฟ่ของนักร้องดังอย่าง ก้องห้วยไร่ ที่ จังหวัดสกลนครโดยมีทีมงานและนักแสดง สัปเหร่อ มาร่วมรำด้วย หลังจากนั้น ต้องเตก้องห้วยไร่ และทีมงานก็ยังได้ขึ้นรถแห่ เพื่อโปรยทานให้กับชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญ ซึ่งจำนวนเงินที่ได้โปรยทานมีมูลค่ากว่า 200,000 บาทอีกด้วย และล่าสุด แพมมี่สุธิดา นางเอกภาพยนตร์สัปเหร่อ700 ล้านก็ได้มาออกรายการคุยแซบโชว์ โดยช่วงหนึ่งเธอนั้นเผยสาเหตุไม่ได้รำแก้บนก่อนเกิดเรื่องอัศจรรย์ โดยเธอนั้นได้กล่าวว่า วันนั้นแต่งตัวจัดเต็มพร้อมรำแก้บน แต่ไม่ได้ไปรำเพราะมาไม่ทันเนื่องจาก ฝนตกรอบนอกทั้งหมดยกเว้นบริเวณที่จัดพิธีบวงสรวงฝนไม่ตก แล้วรถติดมากตนเองเดินทางมาจากกรุงเทพ ตีรถเข้าจังหวัดอุดรแล้วไปแต่งตัวที่อุดรมันก็เลยไม่ทันซึ่งหลังเดินทางใกล้จะถึงประมาณ1 กิโล ฝนก็ไม่มีแล้วปรากฏแดดจ้า